นายจ้างหลายคนนะคะเป็นกังวลอยู่ใช่ไหมคะว่าตอนนี้แรงงานต่างด้าวที่ทำงานอยู่เนี่ยยังไม่ได้ขึ้นทะเบียนตามกฎหมายหรือยังไม่ได้ขึ้นทะเบียนตามมติครม.เลยแล้วถ้าโดนตรวจจะเสี่ยงถูกปรับสูงถึงหลักแสนหรือเปล่าไม่ต้องห่วงเลยค่ะบนจ.ลีนแมนเรามีผู้เชี่ยวชาญด้านการนำเข้าทั้งการจัดเตรียมเอกสารต่างด้าวแบบครบวงจรเลยล่ะค่ะมีบริการขึ้นทะเบียนแรงงานตามมติครม.ทุกขั้นตอนด้วยแถมยังถูกดูแลด้วยผู้เชี่ยวชาญด้านแรงงานต่างด้าวตรวจสอบเอกสารแรงงานครบดำเนินการยื่นเรื่องตามหน่วยงานรัฐจัดการเรื่องพาสปอร์ตวีซ่าและใบอนุญาตทำงานแบบครบวงจรให้คำปรึกษาตลอดกระบวนการตั้งแต่ต้นจนจบเลยล่ะค่ะและที่สำคัญค่ะบนจ.ลีนแมนเราใส่ใจเรื่องพี่น้องแรงงานต่างด้าวทุกขั้นตอนทุกรายละเอียดในการทำเอกสารหากคลิปนี้เป็นประโยชน์สำหรับพี่น้องแรงงานต่างด้าวสามารถกดติดตามไว้ได้เลยนะคะสำหรับนายจ้างหรือผู้ประกอบการท่านไหนต้องการให้บนจ.ลีนแมนดูแลเรื่องเอกสารต่างด้าวสามารถติดต่อบนจ.ลีนแมนได้เลยนะคะ